Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  block block block.
ก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกทิศทุกทางกันด้วยนะครับ จากเกมน้ำเต้าปูปลาเมื่อกี้เราก็มาอยู่กับเกมนินจา เราเหลือเงินมาแค่332 บาทนะ เรากดไปบาทหนึ่งก่อน ปั๊บ เดี๋ยวบอกนะว่ากูกดมาไม้แรกกูได้เลยเกมที่กูเพิ่งเคยเล่นนะครับ ครั้งแรกเลยนะ ชนะรางวัลการหมุนฟรีหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้คูณ3ก็วันนี้เรามีแจกโค้ดเครดิตฟรีด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะ รอติดตามชม ป่วย อะไรอ่ะ กูไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เสียงแม่งอย่างเร้าใจเลย แม่งเอฟเฟกต์โคตรเท่อะ นี่มันสู้กัน2คนใช่ไหม ใครให้เงินกูเยอะสุดกูเชียร์ไอ้เหี้ยนั่นแหละ เออ เฮ้ยอ่ะ เยส แม่งเกมโคตรเท่เลยเหี้ย คูณ5เฮ้ย รางวัลเมกะ 36 บาทหรอ จริงดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ มา ผมว่ายังไงแม่งก็แตกหนักอะ กด30ไปเลย เออ กด30ไหมเนี่ย ไปแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะโอ้กูได้226เลยไง ตอบแชทเพลินนะ โอ้เกินปุยมุยคาดสายตาไม่ได้จริงๆเลย เฮ้ย เอ้า เชี่ย มานะ อย่าไปอย่าไป วิถีนินจา ก็นี่นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะช่องเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แหละ ก็ดูเอาละกัน หาเกมเฉพาะแบบทุนต่ำเล่นได้เล่นง่ายได้จริงนะ ไม่พูดเยอะ ดูเอานะเราไปคิด ไม่แนะนำสำหรับเด็กนะครับคนที่มีอายุต่ำกว่า20 ปีนะผมก็ยังวงเล็บและเน้นย้ำตลอดเวลานะ เป็นไงแป๊บเดียวเงินถึงพันแหละ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องตัวตึงพระนครกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ไม่เยอะเราถอนไปแล้ว6ใช่ไหม 6,000 เราก็ วันนี้เอาไปกินเหล้าร้านไหนเดียวก็ไม่ต้องถือไปเยอะก็ได้มั้ง ใช่ไหมแค่ไปกินเหล้าโอ้ย มาเราใช้เงินเศษ700นะเล่นให้หมดเลยนะถ้ามันหมดเนี่ยคอยดูนะ ผมสายแบบ อุลกะละอุลกะกะละอยู่แล้วไง สายแบบไม่พูดเยอะ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับพอเราตื่นเต้นอะไรเราก็จะเป็นบ้านะ เหมือนที่แบบ ผมจะกดนี้เป็นละร้อย ไป ไม่รู้คืออะไรไปอย่างเดียว ถ้าเราใส่เบ็ดเยอะมันก็จะ คิดเอาพูดดูเอาดูเอา หัดดูจนจบคลิปกันเด้อ ดูเอาด้วยกันเงินว่ามันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนเอาเนี่ย เดี๋ยวก็หาว่ามงเดี๋ยวก็หาว่าโม่อีก ลองไปติดตามแล้วไปเล่นตามได้นะครับ ช่องเรากูมันเลียวอยู่แล้วเอาง่ายๆเลยทุกคน มึงดู หมายิสเม่ ผมบอกว่าผมจะใช้เงินเศษให้หมดนะ หมดก็คือหมดเลยนะ ผมไม่อยากเล่นเสียเยอะอ่ะมันแบบ ก็ไอ้เฮียมันเงินกูหรือเปล่า มาเยสโคกกูถามแค่นี้แหละ ใครจะไปอยากเสียเงินเยอะวะ มึงลองให้เว็บมาสนับสนุนกูดูดิอะไรสัก กดเล่นสัก 5,000 6,000 เทละหมื่นอะไรอย่างเงี้ย โหถ้าถึงแตกถึงแสนกูจะไม่เวอร์เฮียอะไรกูจะโอ้ขอบคุณมากครับพี่ นะผมเล่นมาจนแบบ จะเริ่มแบบทำเครดิตฟรีให้ทุกคนได้แล้วนะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์นะให้คนดูช่องเราเยอะๆนะ กูได้ 4,600 คิดเอา โอเค กูกะว่าจะมาเล่นจิบจิบย่อยๆกูไปต่อกูมันละโมบโลภมากอยู่แล้ว มาอีก กูอย่างนี้แหละวันนี้ ขอไม่เยอะแต่ขอนานๆนะ มาไง โอ้ 1,900กูแบบว้าว เราได้มาแล้วนะ เฮ้ยเชื่อ จะ ธรรมะ ที่ดี ไม่มีการปลอบใจ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ขอคูณ5โอ้ได้คูณ2โอ้คูณ3ก็เอา ถ้า 2,000 คูณ3นะ กูมหาเศรษฐีดูไบอะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์แบบ กูอยากรู้โอ้โหเบ็ดสูงสุด 2,000 กูใช้แม่งให้หมดเลยเนี่ย เราอิ่มตัวแหละ เราหยุดนิ่งเลย แค่นั้น มาดูกันนะครับว่า500นี้จะคุ้มหรือไม่คุ้ม รอบสุดท้ายและตัดสินสำหรับเรา Let's go มันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้ 2,500กูกด5โอ้ก็ดูเอา กูเจ็บคอแล้ว เอาเกิน 3,500เฮ้ยเฮ้ยกูถือมา300กูแตก14,000แล้วเหรอ ไม่เนาะ ขอแอค ขอแอคกอดอก อย่างสง่าผ่าเผยแอคแบบ ดู กูได้เงินรางวัล 12,675ผมพูดอะไรไม่ออกนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องตัวตึงพระนครแบบ ผมขออนุญาตไปเที่ยวก่อนละกันไอ้เหี้ยแล้วกูต้องมีเรียนด้วย ไว้เจอกันละกันบุย